นี่นะ
มาพด สิกินโซ่ใส่ของตัวเองเนาะ
อ๋อ
นี่
ทำง่ายกว่าเดี๋ยวมอง
ทำยังไงเออ ยี่สิบเนี่ย
นี่ เอาเออช่วยถูกสมมติเออช่วย พัดคือซื้อดีละ
เนาะ แค่สิบพันพัก
ใจที่ว่าแล้วเลย
เออมันเก่งไหม
จริงกินคนนึงแต่ว่าจะกินได้ค่ะแต่แค่ว่ากินวันนี้คือว่าเขากิน ก็ออกบวงอ่ะปล่อยออกเนี่ยพิเศษ
นะครับ
เสียบวงเลย พอกันมาเปิดกันเลยเนาะ
อืมอืมอืม
ขอบใจคุณหมด
อืม
ยกโกะ มันบุกินนี่มันกินโยโกะเนาะ
ใช่ มันนะ ถ้าได้ตีดีจะซื้อเอาแต่แบบนี้มาพัน
สามสิบปี ก็คือสี่สิบ จองนะผมตกมาสัญญาแล้ว
ถ้าทุกคนให้สนับสนุนเขาเบิ่ง
ใจ เรารู้ใจ คุณคุยสูงกว่า แต่เขาเขาคุยสูงสูงหน่อย
โอ้ย
แล้วเขาก็มาเดี๋ยวอะไรพอได้
ผมคุณโอ้ กระจาย
เฮ้ย คำเดียว
เนี่ย
เดียวโทรศัพท์โทรศัพท์จะเห็น
เห็น
อ๋อ
แล้วนี่คุณทำเป็นพรไว้จนทรงได้ง่ายนะ พอเลยต้องแบบ ผักมันครับ ผักบุรพา สิชิมบ่ ไม่ใหญ่ๆนี่ห่อโอ้คักเลย แล้วจะไว้ไงไว้ห่อ
อืม
ลวกจิกเนาะทุกคน
อืม
มาเนาะทุกคน สบายดีสิบสามคน สดเลยเนาะเจียว
อืม
อืม
โอ้ใส่ตับ
ลวกจิก
มันจะนั่นหมูอ่ะ
สบายดีสี่คน สุดยอด